สวัสดีครับกลับมาเจออีกแล้วนะฮะกับผมมะยูสคาร์นะครับก็วันนี้จะมาอัปเดตนะฮะรถกระบะ 4 ประตูเข้าใหม่เกียร์ออโต้นะฮะเป็นรถบ้านด้วย นะครับกับเจ้าตัว Nissan Navara นะครับ 2.5 EL VGS Turbo นะครับปี 2016 เกียร์ออโต้นะครับ เป็นรถบ้านที่ไมล์เพียง 108,000 กิโลเท่านั้นเอง แล้วก็ได้เป็นสีขาวมุกด้วยมี Carryboy นะครับ ราคาน่าคบมากนะครับนะไมล์วิ่งน้อยนะครับ ราคาเพียง 499,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะฮะ ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ ที่เบอร์ 0843848404 นะครับ หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ อ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ก่อนที่เราไปชมในส่วนของตัวรายละเอียด ของ Navara คันนี้รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อย เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาผมได้ลงคลิปใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะว่าเจ้าตัว Nissan Navara 2.5 EL ตัวท็อปสุดคันนี้น่าสนใจไงนะครับ ผมบอกได้เลยว่าใครพลาดเสียดายแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว EL ตัวท็อปสุดนะครับ เครื่องดีเซลขนาด 2.5 ลิตรนะครับ เป็นตัวท็อป Push Start เกียร์ออโต้ Double Cab นะฮะ เป็นตัว Carryboy ยกสูงนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า projector lens นี่เลยนะครับ ไฟ Daytime Running Light นะฮะ กระจังหน้าสีโครเมียมนะครับ นี่ body นะฮะโครงสร้างใหญ่ๆ สไตล์ Nissan เลยนะครับ คัสซีผมบอกเลยว่าแข็งแรงมาก แล้วก็เป็นรถที่ออปชั่นนะครับ เยอะจริงๆนะครับ นี่นะครับผมสวยๆนะครับ ตัวรถนะฮะไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นเลย การันตี 100%นะครับ นี่นะฮะกันชนหน้าแนบสนิทเลยนะครับ นี่นะฮะตัวรถบางๆนะครับ ไฟหน้าใสๆรัดด้วยกับยางยี่ห้อ ดันล็อกนะฮะนี่เลยนะครับ ปี 2019 นะครับ ล้อแม็กขอบ 16 สีอลลอยดิสเบรกคู่หน้าช่วงลงช่วงล่างนะฮะลูกค้าดูนะครับ นะใส่โช้คเปลี่ยนโช้คมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่เลยขับดีมากๆนะฮะ กระจกพับปรับไฟฟ้าไฟเลี้ยว LED นะฮะ นี่เลยนะฮะนี่นะครับ ในส่วนตัวรถมี Carryboy มาให้เรียบร้อยนะฮะเป็น4ประตู Carryboy นะครับ ยอดจัดล้นๆเลยนะครับผม นี่นะฮะ Carriable นะครับ ตัวรถบางๆ ไฟท้ายนะครับ เป็นไฟท้ายนะครับ เป็นหลอดไส้แบบนี้นะครับ สัญลักษณ์ตัว EL มีอยู่ครบกล้องถอยหลังมีนะครับ ตัวรุ่นนะครับ NP 300 Navara Carriable 2.5 EL นะครับ ตัวรถเดิมๆ สวยๆ 499,000 นะ ใครสนใจติดต่อมาเลยนะครับนะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นโช้ค สี่ต้นเลยนะ โช้คเปลี่ยนมาให้สี่ต้นเลย ดูยางอะไหล่ดิลูกค้ายางอะไหล่ใหม่มากนะครับ นะราคารถบ้านนะครับ ซื้อสดไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือว่า VAT 7%นะครับ ราคานี้สนใจจริงมาพูดคุยหน้างานได้เลยนะครับ นี่นะครับผมในส่วนตัว Carry Boy นะครับ ไม่ได้เจาะนะ เป็นแบบนี้แบบนี้นะครับ นี่นะครับน็อตเนิร์ดไม่มีขยับเลยเดิมๆนี่นะเดิมๆนะเม็ดอาร์ต นะครับเม็ดอาร์ตนะครับเม็ดอาร์ต นะจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศนะฮะเอกสารไม่ยุ่งยากนะเพียงมีแค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ ก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้แล้วนะครับ เตรียมเอกสารไว้ให้พร้อมนะฮะเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ไปเซ็นถึงหน้าบ้าน ไม่ต้องแบบยุ่งยากเลยนะฮะเตรียมเอกสารให้พร้อม นะดูภายใน นะไม่ต้องพูดมากนะ ถ้ารถสวยนะ ลูกค้าดูเองก็รู้นะครับนี่ มาโรงงานอยู่ครบ กระจกไฟฟ้าเบาะกริบๆนะฮะตะเข็บเม็ดอาร์ต เดิมๆนะฮะตะเข็บเม็ดอาร์ตเดิมๆสวยๆ กริบๆเลย นะครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะ น็อตไม่มีขยับ มีช่องแอร์ด้านหลังไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ จอมีมาให้นะครับพวงมาลัย multifunction cruise control L Auto นะครับ มีกล้องถอยหลังมาให้ครบนะ ราคาเพียง 499,000 บาทนะกุญแจ smart keyless นะครับผม นี่เลยนะครับ แผ่นพงแผ่นเพจจะอยู่ตรงนี้ นะครับ นะเป็นตัวเครื่องรหัส YD 25 นะครับ ขนาด 2,488 cc นะฮะ นี่นะครับ อยู่ครบเลย เบาะกริบๆนะฮะ นี่เลย พวงมาลัย multifunction ใหม่ใช้งานไปที่ 108,189 กิโล นะฮะ เกียร์ออโต้ มีกล้องถอยหลังมาให้ เรียบร้อยนะครับผม คู่มือต่างๆอยู่ครบ นะเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ นะฮะก็ สนใจยังไงก็กิ้งกลางมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันว่าจะเป็นยังไง นะครับตัวเครื่องเป็นตัวเครื่องดีเซลนะฮะขนาด 2.5 ลิตรติดนะฮะ กันแมลงมาให้เรียบร้อย นี่นะครับห้องเครื่องน็อตเนิร์ดไม่มีขยับเลย นะครับตะเข็บเม็ดอาร์ตเดิมๆเครื่องนิ่งมากลูกค้านะไม่มีรอยซึมรอยเยิ้มเลยดู นะครับไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะเป็นตัวเครื่องเทอร์โบนะครับน็อตไม่มีขยับ นะแบตเตอรี่ใหม่สตาร์ทติดง่าย นะแผ่นฉนวนกันความร้อนเดิมๆตามอกอยู่ครบ นี่เลยนะ ก็ ใครได้ดูคลิปนี้แล้วนะฮะสนใจยังไงก็ โทรมาหาผมได้เลย 084-384-8404 นะครับผมบอกได้เลยว่าคันนี้น่าสนใจ ผ่อน 8,000 นะครับ 499,000 บาทนะเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยลูกค้าอะไรได้ อยู่ประมาณ 16,000 17,000 ออกคนเดียวได้เลยนะก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับ Nissan NP 300 Navara นะครับ 2.5 Double Cab Carnival Gear Auto ปี 2016 นะฮะไมล์ 108,000 ราคา 499,000 บาท สนใจติดต่อด่วนเลยนะ สามารถจองล็อกรถไว้ก่อนก็ได้นะครับ ก็ฝากด้วยก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยสำหรับวันนี้ผมไมค์คาก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ